ครับผม อันนี้เป็นซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับผม ทีนี้เรายังไม่มีบัญชี LINE เราจะทำยังไงนะครับผม วิธีง่ายๆเราก็เข้าไปที่ LINE ต่อเข้าไป เปิดแอป LINE จากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าของ QR Code แบบง่ายๆเพื่อ QR Code ใช้งาน นี้สแกน QR Code ของคุณจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตในแฟชั่นก็คือ เข้าไปที่ การตั้งค่าของ LINE นะครับผมการตั้งค่าของ LINE นี่ การตั้งค่าของ LINE นะครับผม รูปกุญแจนั่นแหละแล้วเข้ามาว่า QR Code นะครับผม QR Code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่ายแตะเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น QR Code แบบนี้มาให้ ผมเสร็จแล้วเราเข้ามาแล้วทีนี้ก็เครื่องใหม่ใช่ไหมครับเครื่องใหม่แล้วก็เข้ากดคำว่าสแกน QR Code แล้วก็เอาเครื่องเก่าเนี่ย ไปส่องกับเครื่องใหม่ไหม ยืนยันตัวตนด้วย ล็อกใบหน้าหรือว่านิ้วมือที่เราเคยตั้งค่าไว้แล้วก็ ตัวเลขเรากดคำว่าตัวเลขไปเพราะว่านี่ผมทำให้พี่ อ๋อยืนยันตัวตนจากเครื่องเดิม คุณ เป็นผู้สแกน QR Code หรือไม่ นะครับผมหากคุณเป็นผู้สแกน QR Code โปรดดำเนินการต่อไปเพื่อยืนยันตัวตนจากนั้น ตัวตนของคุณจะออกจาก LINE ทันทีนะครับผมแล้วก็ ตอบคำว่าใช่ฉันเป็นผู้สแกนใช่ฉันเป็นผู้สแกนแล้วเรากดดำเนินต่อไป นะครับผม ปลดล็อกด้วย นิ้วมือหรือว่า อันนี้ก็คือนิ้วมือนะผมเราสแกนด้วยนิ้วมือหรือว่าเราจะใช้เป็นรูปแบบก็ได้ทีนี้ผมทำให้พี่ผมจำรหัสตรงนี้ได้ผมก็ใช้แค่ รูปแบบให้ นะผมเข้าสู่ระบบมือถือ ใหม่ นะครับผม เข้าสู่ระบบมือถือแบบใหม่นี่มันขึ้นว่าเข้าสู่ระบบมือถือแบบใหม่แล้วกดคำว่า นี่เครื่องใหม่นะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วเราต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันต้องเร็วนะครับผม เราสแกนใหม่ โอเคฉันกดยินยอมดำเนินการต่อไป ปลดล็อกด้วยรูปแบบนะครับผม โอเคมันจะขึ้นว่าเข้าบัญชีด้วยบัญชี LINE ของเราเรากดเข้าไปเลย โอเคเรียบร้อย นะครับผม เลือกบัญชี นพสน นี่ผมจำบัญชี พี่ผมไม่ได้แป๊บหนึ่ง ถ้าเราจำบัญชีไม่ได้เราก็เข้ามาที่ Play Store ครับผมเข้าไปที่ Play Store NOP โอเค จำของพี่ได้แล้วแล้วกดเข้าไป กดตกลง Line Face Call Message คุณต้องการเข้าหรือไม่ เรากดคำว่าอนุญาต มันก็จะขึ้นให้ละอีเมล Gmail สำรองข้อมูลล่าสุดอะไรเข้าไป คุณต้องการข้ามหรือไม่ข้ามไป กำลังเรียกบัญชีประวัติการแชท ดำเนินการต่อเรากดคำว่าดำเนินการต่อมันก็จะโหลดมันก็จะทำการซิงค์ข้อมูลให้เราลิงก์ข้อมูลนั่นแหละก็คือดูดข้อมูล เก่าเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่นั่นเองดูดข้อมูล ทั้งหมดที่ในเครื่องเก่ามาใช้เครื่องใหม่ นะครับผมอันนี้เป็นการไลน์นะ ตอนเราเปิดเครื่องมาที่ว่าดูดข้อมูล จากเครื่องใหม่มาสู่เครื่องเก่าก็สามารถทำได้ นะครับผม แต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูตอนแรกก็ขออภัย ตอนนั้นขั้นตอนนั้นทำไปแล้วไง เนาะ ไหมขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่ขึ้นมาแล้ว นี่ขึ้นมาแล้ว เพื่อนขึ้นมาหมดเลย โอเคเพื่อนขึ้นมาแล้ว กลุ่มมีใครบ้างอ๋อกลุ่มมีแค่นี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม ข้อมูลเก่าจะขึ้นมาหมดเลย เมื่อกี้ยังไม่ขึ้น มันต้องรอซิงค์ รอลิงก์ก่อน นี่นะ นี่ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผม ข้อมูลที่เราเคยสนทนาไว้กับเครื่องเก่ามันขึ้นมาหมดเลยนะครับผม นี่ เห็นไหม โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็ลองไปทำดูนะผมก็ นั่นแหละครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ